เอาติเว้าติ
บ่แม่นอนุวัฒน์จัดให้อนุพรจัดให้ว่าไป
อาเสได้จัดไปนะ
ใหม่
โอ้
ทั้งหมดที่เห็นนี่เป็นยามบ่วงเขามา
เป็นหลักบ่วงเขามา
เธอเอาออกมาข้างหลังนี่ก็ได้
ก็พอแล้วนะสู
เธอเอาออกมาข้างหลังครับโอ้โหบักนี่
ไปบอก
เป็นไตเสริมแต่ว่า
ไม่ได้ไป
ปลาอ้อยปลาอ้อย ปลาอ้อยเสนี่แหละ
นี่ล่ะมันไม่ได้กินน่ะ
ผมก็ว่าอยู่
นี่ไปแล้วหมดที่10ตัวซื้อ
ไปบัก40นี่ครับว่า เอาเสเปิดฝาออกด้วย
ปีแล้วมันบ่ออก
เสเปิดฝาพันให้ออกด้วยจะเข้าด้วย
ไปเบิ่งแล้วมันก็ที่10ปียังว่าล่ะ
มันมีหนูอีหลี
หนูหลาย
เอาของเจ้าบ่ปิ้นติ
กินอยู่โอ้ย
ผมว่าไปขุดเอาเนี่ยมัน
โอ้ ศิลปะ
ปากบ้านใจว่าเอง
โอ้บักแพงเลยนะ
โอ้ยทำเพลงนึงแต่ว่ามันบ่พอ แต่อีแหงบ้าๆแล้วสิแหง
เอาเสียจังน้อยด้วยเสีย
แน่นอนแน่นอนศิล
เออจังน้อยด้วย
นั่นเพิ่นอยากเข้ากล้องคน มักหลายเนี่ยกล้อง
นี่แหละครับผู้ยิ่งหนูบ่ได้มักจิมาเฮ็ดจังซี่ล่ะงอกๆแงกๆซอยเขาจังซี่ล่ะครับ
ว่าแต่จังซั่นล่ะ
นอนอยู่เบิดคืนครับคนผู้นี้
โอ้ย
พยายามครับเล็กสองรอบแล้วก็มานอนอย่างเดียวครับ
นอนแข้งกับโกน
โอ้ย
ใจเป็นตะย่านตะย่านแบบ
โอ้หลับจังน้อยปะหากันว่ากันกวน
เขาพาไปยิ่งพาไปสั้นตอก ไฟเบิดอีก
เนี่ย กูล่ะเสียงอ่ะ ฟังเสียงอ่ะฟังเสียง
ย่างแต่เอาไปแบบเป็ดเด้อมันย่างเอาไปแบบ
โอ้ยบ่มอดกินขาเดียวพอแล้ว
ตัวใหญ่ดีเนาะ แต่บอกพ่อ